เอ้า แม่ออฟไม่เปียก
รู้ไม่มีผ้าถุงไม่เปียกเลย
โอ้
เขาเปียกกันหมด
นี่ครับพี่นาทีนะครับ
ไม่เอาไม่เปียก
ขี่ขี่รถสวนอยู่นะ
ส่วนตรงไหน อ๋อตรงนู้นบอก
อืม
วันนี้จะเดินทางกลับกกอกเลย
นาทีบอกว่า
เออ
กลับเลย
เพราะว่าบอสบอกว่าด่วน
ก็จะกินแกงหน่อ
รถทัวร์พร้อมจะออกแล้ว
นู่นแหละ
พี่นาทีอย่าพานางรำซิ่งเลยเด้อ
โอ้
ซิ่งสุดสาย
แก้วบองรู้ไหมย่าชิเหยียบเบรกมาตลอดทาง
เหรอ
ไม่ได้ซิ่งธรรมดา
โอ้ยาชีขับเหรอ
ย่าเกือบแบบเออเกือบลำไม่ได้แล้วกึ่งมาตลอดทาง โอ้โหแล้วก็เพิ่งเป็นครั้งแรกด้วยนะที่ได้ขี่รถ
ครับ
เอากลับเพราะอะไรวะขากลับ
นิ่มไหม
คลิปอะไรวะ
นิ่มมาก
ขากลับอีกห้าคลิปดิ
โอ้ยห้าคลิป
เออ
ไม่เจอกันนะ
มาถึงบ้านอีกห้าคลิปดิ
อ๋อ
ไม่เจอกันนาน
ในรถวะในรถวะ
รถบนรถ กี่ทั้งกี่ทั้งวันในวันนี้
ก็ไม่เจอกันนานนะครับ
เจอกันนานเลยนะ
อ่าดำนาเสร็จยังครับดำนาเสร็จยังครับ
เสร็จพอดี เสร็จพอดีพอดีก็มีงานเลย
ครับผม ก็เป็นห่วงแต่พี่นาทีนะฮะ ไปกกอกก็ไม่มีร้านที่จะซื้อน้ำแกบ่นอยู่นะฮะ
เออใช่
น้ำโคกวะ
อืมไม่มีใครขายโค้กให้กินนะฮะ
เหน่งไหมครับ เนี่ยพี่เหน่งมาแล้วนะครับ
<laughs>
พี่เหน่งขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
ครับผมนะครับ
ที่ได้อาคารพาณิชย์เนาะก็ดูคลิปอยู่ดูคลิปพี่เหน่งอยู่
กี่ชั้นครับพี่กี่ชั้น
สามชั้น
สามชั้น
สามชั้นตามในคลิปเลย
กี่ห้อง
สามห้องเออสองห้องนอนข้างบนสองห้องนอนข้างบน มีสามห้องน้ำ
แล้วด้านล่างขายอะไรครับ
ด้านล่างยังไม่รู้เลยว่าจะขายอะไร อันนี้อันนี้
เป็นห้องโถงเนาะ
เป็นห้องโถง
ห้องโถงห้องใหญ่
พอตามนั้นแหละคือเป็นล็อกสุดท้ายที่เขาจะมีขายที่นั่น
อืม
ตรงตรงโซนนั้น
ครับผม
ครับผมซื้อไว้นานแล้วแหละ
อ๋อซื้อไว้นานแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาทำทำบุญขึ้นบ้าน
ประมาณสองเดือนกว่า
อืมโอ้ไม่นานสองเดือน
อืม
ขอขอแสดงความยินดีเนาะกับพี่เหน่งกับมีเดย์นะครับผม ครับ
ดูเนี่ยหล่อขึ้นเลยนะ
หล่อขึ้นเลยใช่ไหม
หล่อขึ้นเลย
เท่าแก่เท่าแก่
น้ำมีนวล
เท่าแก่เท่าแก่
นอนเต็มๆสองวัน ไม่ได้มาตากแดด
แก่เด้อเท่าแก่เหน่งเนี่ย
อาชีเหงื่อแตกเลยนะฮะทุกท่าน
โอ้โห
ดูครับ
เจ้าแล้ว
อาชีย่าไปอาบน้ำที่ไหน
ผมมีเจ้ามาสิแล้ว
เอาเปรียบกันไหมไม่ไปดำ
พี่สวัสดีครับ
เลยสวัสดีค่ะ ให้ไปดำช่วยแม่
ได้สวัสดีครับ
เลย
เนี่ย
เออโอเคไม่เป็นไรเราสู้ได้
ตรงมี
เดี๋ยวเรามาดำจ้าเดี๋ยวเรามาดำช่วย ไปถ่ายค่ารอเลยนะ
บอกไปสันลาเพิ่นจะเพิ่นจ้างคนแล้ว
เรามีลุงมีกล้าไหมล่ะ
จ้างคนแล้ว
โอ้บอกแล้วถ้ารอเราเราก็มาดำอืมเรานักดำอยู่แล้ว
จ้างจ้างคนแล้วเพิ่นจ้าง
วังเยี่ยม
ฝนตกแห้งอยู่ป่ะ
แห้งแห้ง
ตอนลำบ่ลำกลางฝนเลยบ่
อ๋อลำกลางฝนแต่ตอนลำก็ไม่แรงเท่าไหร่แต่พอดี
ไม่ทันไม่ทัน
อืม
ผมไปกับนุเมื่อกี้ ลุงขึ้นรถด้วยนะมา
น้องหอเด้อ ไปแล้วอะโวคาโด
ย่ากลับเลยบ่
อาจ้าก็ว่าลำเสร็จอะไรเสร็จก็นี่เลยถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็จะกลับเลย
ครับ
ก็จะมาใหม่อีก เป็นเสาร์อาทิตย์
อืม
เจแล้วเอาแม่เจแล้ว
แซ่บอยู่ว่าหมกเกี้ยง
มันเกี้ยงมันสมโอกับบักสมโอแน่มาเกี้ยงมาซั่น
อยู่บ้านเรานะเอิ้นว่ามาเกี้ยง
เอิ้นบักสมโอ
อะโวคาโด
อยู่บ้านนะว่ามาเกี้ยง
เพราะว่าลูกมันเกี้ยงเลยครับเลยเรียกปากเกี้ยง
แค่นจนตาลุบมาเนี่ย
ฮะ
เอาเลย
ก็เอาก็เป็นอันนั้นเนาะครับอะโวคาโดลูก
โอ้ยเดี๋ยวบอกลำไยงามเร็วขนาดนั้นคุณน่ะเนาะ
โอ้ยหันไวนะครับ
ขอให้สม
ขอให้สมหวังเด้อ
สมหวังค่ะ
วันที่สิบหกนี้เด้อวันที่สิบหกนี้ค่ะ
โอ้ย ขนลุกอีกแล้ว
ลุงจิมลุงจิมได้จัดอีกแล้วลุงจิม
ได้เป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะ
อะโวคาโดอะโวคาโด เดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรนะ
แม่แม่ฝากไปให้ยายอุ่นหน่อยเด้อ
กับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่ จำปาดงนะครับ ก็แบบเราก็มาถึงแล้วนะครับ แบบ กินกับนุก็ได้
ครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับในส่วนหนึ่งคือครูเพลงเนาะอาจารย์หมดอาจารย์ครูยอฟ้าที่เพื่อนแต่งให้นะครับ ก็ขอบคุณส่วนหนึ่งก็คือขอบคุณทางคุณพี่นาทีพี่ยู นะครับที่ ได้ให้กำลังอกกำลังใจมาโดยตลอด ผลงานเพลงครั้งก่อนเนาะเป็นงานครั้งก่อนที่พ่อลุงพลก็ทางได้รับการสนับสนุนจากทางพี่นาทีแล้วก็ค่อยบอกเจ้าแล้วค่อยลืมบอกเจ้าแล้วก็พี่ยูแล้วก็ทางคุณลุงคุณป้าด้วยนะครับสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับเพื่อนก็ได้แต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยู่ในระหว่างการทำดนตรีอยู่นะครับ
ครับ
เพลงเพลงนี้นี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการที่เรามาอยู่ที่โคกหนองนา เมื่อเราย้ายมาอยู่ที่โคกหนองนานี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเรื่องของการเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องความรักสมัครสมานสามัคคีความเป็นพี่เป็นน้องนะนะครับซึ่งทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนนะครับเป็นผู้ที่ นำพาพี่น้องเรามาอยู่ ก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าพื้นถิ่นผืนนี้เป็นผืนดินแห่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปกันกิ่งไม้
แห่ง สันติสุขนะครับ
เออเออเออ
โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย
แห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองในความรู้สึกคือเป็นแบบนั้นก็เลยได้แต่งเนื้อร้องออกมาเป็นทำนองเพลง
เออ อืม อืม
โดยท่านอาจารย์อ่อนจันทร์ภูยฟ้า
อืม
ในช่องกระท่อมชมจันทร์
อืม
ก็ฝากพี่น้องไปเยี่ยมไปยามไปให้กำลังอกกำลังใจเพื่อนด้วยในส่วนนี้นะครับ
อืม
และขณะเดียวกันนะครับผมในส่วนของเนื้อเพลงนะครับก็จะเชื่อมโยงไปหาอีกเพลงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นของทางปู่เข็มอนันตเขตซึ่งเพื่อนเป็นผู้แต่งเพลง
อืม
ให้กับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อในชื่อเพลงว่าไทยบ้านนอกเด้อ นะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านก็ขอขอบพระคุณนะครับทางคุณพี่นาที
อืม ครับ
แล้วก็พี่ยูนะครับ
ครับ
ค่อยลืมบอกเจ้าค่อยบอกเจ้าแล้วแล้วก็ทางพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับรวมถึงคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนไว้ณโอกาสนี้ด้วย
ครับ
เราจะอยู่ในโลกใบนี้ร่วมกันอย่างสันติสุขครับผม
ครับ ถึงผมจะอยู่กกอกลุงพันธุ์อยู่กับมาดงนะครับแต่ใจเราส่งถึงกันเสมอ
ครับผม
นะครับนี
ครับด้วยความยินดีด้วยความขอบคุณ
่ <laughs>
ขอ
นี่ครับ
ครับ
จับมืองามๆนะครับผม
ครับครับ
จากใจพี่นาทีนะครับผม
รักจากใจมาโดยตลอดครับ
คือคือ คืออย่างนี้ใจคือพี่จะเป็นอ่าเจ้าภาพผลงานเพลงให้ลุงพันธุ์
อืม
เป็นเจ้าภาพกับพี่ยูห้าพันนะครับให้ลุงพันธุ์เพราะว่าอยากให้ลุงพันธุ์มีผลงานเพลง
อืม
เนาะเราลุงพันธุ์แกชอบร้องเพลงนะและเพลงนี้เป็นเพลงที่เพลงแรกของจำปาดง
ครับผม
นะครับอยากให้เพลงนี้ออกมาได้ดีนะครับ
ครับผม
นะครับอยากให้เพลงนี้ออกมาได้ดีนะครับ
ครับผม
ก็สนับสนุนลุงพันธุ์ นะครับกับผลงานเพลงที่เพลงอะไร
ชื่อเพลงว่าลุงพลคนอำเภอวานอนครับ
ลุงพลคนอำเภอวานอนนะครับ
ครับประมาณนี้ในเบื้องต้น
อีกประมาณเท่าไหร่อีกอีกอีกประมาณวันไหนได้ออกได้ฟัง
ก็อยากให้ทันสิ้นเดือนนี้ครับ
ที่เดือนนี้